อุปสรรคของคนที่อยากออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็คือเสียงในหัวค่ะ เสียงนี้จะบอกว่าคุณเก่งยังไม่พอ ทักษะเธอยังไม่ดี เธอไม่เก่งอันนู้น เธอไม่เก่งอันนี้ เธอไม่ได้สวยนะ เธอมีจุดด้อยเยอะแยะเต็มไปหมด หยุดค่ะ ถ้าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ ไม่หลงเหลือความมั่นใจ ไม่ขาดความเชื่อมั่น วันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากทำอะไรนะคะ ลองทำสักตั้งในสิ่งที่คุณชอบแล้วก็คุณคิดว่าใช่จริงๆนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะคุณไม่กล้าไลฟ์ไม่เป็นไรค่ะ มันยังมีการทำอีบุ๊กมันยังมีการสร้างตัวตนบน Facebook อาจจะเขียนคำคมที่เป็นสไตล์คุณทำคลิปสั้นๆที่เป็นคุณหรือว่าถ้าวันนี้บอกไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลยนะคะ ลองอัดคลิปวิดีโอที่อยู่กับตัวเองที่มีแค่ตัวเองเท่านั้น ลองทำดูลองปรับดูแล้วก็ค่อยๆนะคะ up level ของตัวเอง แล้วคุณจะเห็นว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถเก่งได้ และทักษะของคุณเนี่ยแหละนะคะ ความเชี่ยวชาญแบบคุณเนี่ยแหละ ที่โลกต้องการขอให้ทุกประสบการณ์นะที่คุณทำมาที่คุณเชี่ยวชาญมานะคะ เอาออกมาขยายให้ผู้คน คุณจะเห็นว่าบนโลกออนไลน์มีเงินเต็มถนนไปหมด มีสิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆ มีสิทธิพิเศษที่รอคุณอยู่นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ออกมาสร้าง branding ออกมาสร้างตัวตนอย่างมั่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ